สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ GM WARZ TH นะครับสงคราม WarZ เถื่อนนะครับ GM Smart นะครับวันนี้ก็จะมาสอนการดาวน์โหลดนะครับ หลายคนบอกว่าขอวิดีโอตัวอย่างดาวน์โหลดหน่อยครับแอดหน่อยครับ GM ก็ได้ครับเข้าไปที่กลุ่มเซิร์ฟนะครับ ผมจะทิ้ง เขาเรียกว่าอะไร ผมจะทิ้งกลุ่มไว้ ใต้คลิป แล้วก็ลิงก์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็ เข้ามาที่กลุ่มนะครับ สงคราม WarZ เถื่อนนะครับ แล้วก็ขวามือนะครับ ดาวน์โหลดเกมนะครับ คลิกเข้าไป เราก็จะได้หน้านี้นะครับ ดูขวามือข้างบนนะครับ ตรงเมาส์ผมเนี่ยครับ ขวามือข้างบนกรุณารอสักครู่นะครับ พอมันครบเรากดข้ามครับ กดข้าม กดข้ามไป ก็จะเป็นหน้าต่างของ One to Up นะครับ One to Up ก็ ให้ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผม ปั๊บ up ครับพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เรา กดดาวน์โหลดแล้วมันให้เรียกเราเซฟนะครับ แนะนำให้ไว้ในไดดีนะครับ แนะนำเกมต้องไว้ในไดดีนะครับ สมมติว่าเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปที่ ไดที่เราเก็บข้อมูลไว้มันจะได้แบบนี้นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับผม ให้เราคลิกขวานะครับ แตกไฟล์ครับผม รอครับสักครู่สักครู่ไม่นานเกินใจอะครับ โหลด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 เสร็จแล้วครับ แล้วก็เข้านี่ครับไฟล์ที่แตกมาได้นะครับ เข้าไป นะครับ แล้วก็นี่ครับผม เข้าไปอีกครับผม แล้วก็เข้าไปอีกนะครับ แล้วก็เข้าไปอีกนะครับ แล้วก็ลงมาข้างล่างนะครับ ถ้าเป็น Windows 7 นะครับ ให้แนะนำคลิกขวารันเอานะครับ เรียกใช้งานฐานข้อมูลนะครับ ถ้าเป็น Windows 7 นะครับ คลิกขวาแล้วใส่ ID Password นะครับ ใส่ ID Password ไปเลย นะครับ ก็ นะครับนี่ครับ แล้วก็รอมันดาวน์โหลด5,400 กว่า MB นะครับ ถ้าดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเข้าเกมได้ตามปกตินะครับ นี่คือการดาวน์โหลดนะครับ ก็ ทำเป็นคลิปมาให้ฟังให้ดูกันแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ